เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้ครูจะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะ นักเรียนทราบไหมเหตุการณ์เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้ค่ะ
ไฟไหม้ที่ไหนคะ
ซอยกิ่งแก้ว
โรงงานกิ่งแก้ว
โรงงานกิ่งแก้ว ซึ่งโรงงานกิ่งแก้วเป็นโรงงานอะไรคะ
โฟมค่ะ
ผลิตโฟม
ผลิตโฟม ทีเนี้ยแหละ ในส่วนที่บางทีนักเรียนอาจจะสงสัยเนาะว่าเราเรียนเคมีไปทำอะไร บางทีนักเรียนก็ยังสงสัยอยู่ว่า ส่วนนี้เราต้องเรียนไปทำอะไร ตอนนี้แหละเราจะได้มาใช้ กันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เหตุการณ์กันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นักเรียนได้ติดตามข่าวไหมคะว่ามันเป็น โรงงานเคมีเนาะผลิตโฟม แล้วสารเคมีตัวนั้นที่ใช้อ่ะคืออะไร ทราบไหมคะ
สไตรีน
สไตรีน ดูเนาะ อันนี้คือภาพเหตุการณ์จากเมื่อวานนะคะ ที่เกิดไฟไหม้นะคะ เหตุการณ์มันก็คือมันไหม้ที่โรงงานเนาะ มันไหม้ที่โรงงานนะคะ แล้วโรงงานเนี้ยจะเป็นโรงงานที่ผลิตโฟม ซึ่งจะมีสารตั้งต้นอยู่มากมายเลย มีสารตั้งต้นอยู่มากมายเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้อ่านจากบทความอันนี้ละกัน อยากให้นักเรียนอ่านจากบทความอันนี้แล้วดูซิว่าสิ่งที่นักเรียนได้จากอันนี้ค่ะ ที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ย เราได้ เรียนรู้อะไรบ้าง เราได้สารเคมีตัวไหนบ้าง ให้เวลาอ่านแล้วนักเรียนลองคิดตามนะคะ ว่านักเรียนได้อะไรบ้างจากอันนี้หนึ่งได้ความรู้สองได้ ทั้งหมดเลย ให้นักเรียนดูนะคะว่านักเรียนได้อะไรบ้าง โอเคเนาะเขาบอกว่า เหตุเกิดภายในโรงงานนะคะหมิงตี้เคมีคอลจำกัดนะคะ เป็นโรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยกิ่งแก้วนะคะ จังหวัดสมุทรปราการด้วย มีสารสไตรีนนะคะโมโนเมอร์ เป็นสารตั้งต้น ถังเก็บสารเคมีถูกไฟไหม้และระเบิดนะคะ สารเคมี ถังเก็บสารเคมีถูกไฟไหม้และระเบิด มีสารสไตรีนและก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ กระจายไปทั่วรอบๆ ถึง 10 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับทิศทางลมและความเร็วลม ประชาชนใกล้เคียงระวังตัวด้วยนะคะ สารสไตรีนโมโนเมอร์ เป็นของเหลวใสนะคะ เหนียวข้นสูตรทางเคมีคือ C8H8 นะคะ แล้วก็น้ำหนักโมเลกุล 104.16 นะคะ ถ้าสารมีอุณหภูมิ 31 องศานะคะ ขึ้นไปจะติดไฟและกลายเป็นสารอินทรีย์ระเหยง่ายนะคะ หากถูกเผาไหม้จะกลายเป็นแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์จำนวนมากมีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจนะคะ 2. การใช้งาน <coughs> ใช้ในการผลิตยางสังเคราะห์นะคะ พลาสติกเรซินสี ฉนวนที่เป็นโฟม ใช้ผลิตพลาสติกและสารอื่นนะคะ ตัวนี้นะ เช่นนะคะ บิวทาไดอีนสไตรีนพลาสติกนะคะ ตัวนี้ ใช้ทำกระเป๋านะคะ แบบแข็ง ใช้ทำกระเป๋าแบบแข็ง ใช้ชิ้นส่วนยางรถยนต์ใช้ในบ้านบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ 3. ผลต่อสุขภาพนะคะ เป็นสารระเหยแห้ง เป็นสารระเหยแม้อยู่ในดิน การปนเปื้อนในดินอาจจะสู่แหล่งน้ำใต้ดิน เพราะสารนะคะ เพราะสารนี้ไม่ค่อยจับตัวกับดิน ถ้าหายใจเข้าไปจะเกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจและลำคอ ปวดศีรษะมึนงงอ่อนเพลียคลื่นไส้เมา มึนเมา ถ้าได้รับปริมาณสูงจะเกิดอาการชักและเสียชีวิตได้นะคะ การหายใจเข้าไปในระยะเวลานานๆ แม้ความเข้มข้นต่ำจะทำให้อาจมีอาการทางสายตา การได้ยินเสื่อมลง และการตอบสนองช้าลง ส่วนผลในระยะยาวนั้นไม่ทราบชัดเจน ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ถ้าเข้าตาก็จะเคืองตา ถูกผิวหนังก็จะระคายเคือง ถ้าสารซึมเข้าสู่ผิวหนัง เหมือนอาการเหมือนหายใจเข้าไป ผิวจะแดงแห้งแตกนะคะ การดับเพลิง การดับเพลิงดูการดับเพลิงนะคะ ใช้น้ำยาประเภทคาร์บอนไดออกไซด์หรือเคมีแห้งหรือโฟมติดหุ้มห้ามฉีดน้ำเป็นลำเข้าไปนะคะที่ห้ามฉีดน้ำเป็นลำไปยังถังที่ถูกเพลิงไหม้โดยตรงอาจจะทำเป็นฝอยๆก็ได้นะคะอ่ะจากบทความนี้ นักเรียนได้อะไรบ้าง ได้รู้ชื่อสารเคมีเพิ่มมากขึ้น รู้จักเกี่ยวกับสารเคมีช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่ามันเราได้สารเคมีตัวไหนเพิ่มขึ้นได้ความรู้ผลเสียอย่างไรด้วยนะคะ สภาพอากาศเนาะแล้วก็ไหนจะบริเวณรอบๆอีกมันเหมือนจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะที่โรงงาน นิวเคลียร์อย่างเงี้ยค่ะโรงงานนิวเคลียร์ระเบิดตอนช่วงนั้นมันก็จะมีสารรั่วไหลออกมาเนาะแต่อันนั้นคือสารร้ายแรงมากเลยนะคะเป็นสาร กัมมันตรังสีนะคะก็จะทำให้คนญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะคะก็แบบเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ คืออาจจะพิการไปเลยอะค่ะเพราะว่าได้รับสาร กัมมันตรังสีในปริมาณที่มาก อันนั้นคือแบบว่ารุนแรงมากเลยแต่อันเนี้ยถามว่ารุนแรงไหมก็รุนแรงนะคะเพราะว่า มันเป็นสารเคมีเนาะ พอมันเกิดระเบิดขึ้นมาแล้วสารเคมี มันก็อาจจะรั่วไหลอยู่นะคะอาจจะรั่วไหลอยู่หรือว่าที่ผลกระทบโดยตรงเลยก็คือความเสียหาย แล้วก็พวกควันไฟต่างๆนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าในการ ที่ พอมันเกิดขึ้นเกิดระเบิดขึ้นควันสีดำๆเนาะควันสีดำๆนักเรียนก็จะเห็นควันสีดำแสดงว่ามันเกิดแก๊สขึ้นเกิดแก๊สแล้วที่ ไม่ใช่เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเป็นแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย มันมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจซึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย คาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้ คาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้นะคะ CO มันเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์มันเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะคะมัน จะเกิด มันจะไปจับเวลาที่เราหายใจเข้าไปนะคะมันจะไปจับกับออกซิเจน จับกับฮีโมโกลบินนะคะไปแย่งออกซิเจนเพราะฉะนั้นเวลาเราหายใจเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะไปจับกับเลือดของเราทำให้ออกซิเจนในเลือดของเราต่ำเราก็จะรู้สึกมึนหัวเวียนหัวนะคะอันนี้มันสามารถเกิดได้กับการเผาไหม้ของรถยนต์นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่ช่วงรถติดนะคะเวลาที่เรานั่งรถเมล์หรือนั่งในรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึกเวียนหัวเพราะว่าพอรถติดเนี่ยมันก็จะเกิดการเผาไหม้ตรงบริเวณนั้นเยอะๆตรงบริเวณนั้นเยอะๆนะคะได้แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ปริมาณมากๆเราก็หายใจเข้าไปเป็นเวลานานก็จะมีอาการมึนง่วงอย่างเงี้ยค่ะสังเกตตัวเองดูนะคะอันนี้แหละคือข้อ ที่ต้องระวังของแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เพราะมันจะไปแย่ง จับกับฮีโมโกลบินแทนออกซิเจนของเรา พอแย่งจับปุ๊บ ทำให้ออกซิเจนในเลือดเราต่ำนะคะ เราก็อาจจะเกิดอาการมึนงง ง่วง หรือที่นักเรียนสังเกตดู คนที่สตาร์ทรถนอน คนที่สตาร์ทรถนอนแล้วชอบมีข่าวว่าเป็นไงคะ คนที่สตาร์ทรถนอนแล้วเป็นไงคะ
ตายค่ะ เสียชีวิต
เสียชีวิตเนาะ คนที่สตาร์ทรถแล้วก็นอนหลับนะคะ มันจะเกิดการเสียชีวิต ถ้าเป็นรถใหม่ๆที่มันไม่เกิดการรั่วท่อรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอาจจะไม่ได้เป็นอะไร แต่คนที่เสียชีวิตคือมันจะเกิดการที่ ท่อเนี่ย ท่อไอเสียเนี่ย มันวนกลับเข้ามาในรถ มันวนกลับเข้ามาในรถ แล้วรถมันไม่ได้เคลื่อนที่เนาะ ปกติเวลารถเคลื่อนที่น่ะ อากาศมันก็จะถ่ายเท แต่อันเนี้ยรถจอดอยู่กับที่ การที่เปิดรถเปิดสตาร์ทรถไปด้วย มันก็จะเกิดการเผาไหม้ อากาศพวกนี้ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย มันก็จะวนเข้าไปในรถ พอวนเข้าไปในรถแล้วพอเราหลับเนี่ย เราก็หนีไม่ทันเนาะ ถ้าเรามึนหัว เรามีสติอยู่ เราก็ยังหนีทันเปิดกระจกรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยเขาหลับแล้วเขาหนีไม่ทัน พอหนีไม่ทันออกซิเจนในเลือดก็ต่ำต่ำต่ำลง ก็จะทำให้เสียชีวิตได้นั่นเอง อันนี้คือ โทษของคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ เดี๋ยวครูจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เผื่อใครยังเขียนไม่เสร็จ ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ คือ ก็จะเกิดต้นเหตุมันเกิดจากตัวนี้เนาะ สไตรีนเนาะ เป็นสารสไตรีนที่ถ้าเราเรียนในเรื่องของพลาสติกครั้งหน้านะคะ ในเรื่องของพลาสติกนะคะสไตรีนตัวนี้นะคะ มันจะเป็นต้น สารตั้งต้นของการผลิตพลาสติกผลิตโฟมต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ตัวเดียวหรอก มันก็ต้องใช้หลายตัวนะคะ มันก็ต้องใช้หลายตัว ตัวนี้นะคะ มันจะ ตัวนี้เนาะ เป็นของเหลวใสนะคะ สูตรเคมี C8H8 นักเรียนจะเห็นว่าสไตรีนมีสูตรโมเลกุลเป็น C8H8 แสดงว่าเป็นสารอะไรเอ่ย ในถังดับเพลิง
ขาวค่ะ
มันจะเป็นผงสีขาวๆเนาะ มันจะเป็นผงสีขาวๆ ซึ่งผงตัวนั้นมันคือคาร์บอนไดออกไซด์ ผงตัวนั้นมันคือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง ที่มันได้จากกระบวนการแยกแก๊สออกมา มันเป็นสิ่งที่เหลือ พอมันเหลือแล้วเขาก็เอามาใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือเอามาใช้ดับไฟนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตอนช่วงนี้นี่นักเรียนสามารถหาความรู้เกี่ยวกับเคมีได้เลยนะคะ ที่บางคนยังพูดว่าเรียนแล้วไม่ได้เอาไปใช้ จริงๆแล้วเราเรียนแค่พื้นฐาน แต่สิ่งที่เราเอาไปใช้คือการนำไปประยุกต์การไปต่อยอดอย่างเรียนเคมีอย่างเงี้ยค่ะ มันยังไม่ถึงในช่วงที่เราได้นำไปใช้ แต่พอเวลาเราไปทำงานหรือมองออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งรอบตัว จริงๆเคมีเป็นสิ่งรอบตัวเราเลย อย่างเช่น ครีมที่อยู่ภายในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากเคมี ถ้าเราไม่ได้เอาความรู้ไปใช้ มันก็ไม่เกิดขึ้นมาถูกต้องไหม มันก็ไม่เกิดครีม ไม่เกิดสิ่งอำนวยความสะดวก มาให้เราใช้ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ อย่างเช่นถ่านไฟฉายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเคมีเหมือนกัน เป็นในเรื่องของเซลล์เนาะ เป็นเรื่องของเซลล์ไฟฟ้าที่เราได้เรียนไปในเทอมที่แล้วนั่นเอง